สวัสดีค่ะ แอดวาน episode นี้นะคะ มีเรื่องราวสนุกๆของตัวละครตัวสำคัญที่ชื่อว่าเหยาตี้จูค่ะ มาฝากนะคะ จากเรื่อง Song of Youth นั่นเอง บทเพลงแห่งอรุณรุ่งค่ะ ทุกท่านที่ติดตามชมซีรีส์จีนเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเหยาตี้จูเนี่ยนางต้องการแต่งงานกับคนที่นางรักเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนางจึงใช้ไหวพริบนะคะ ที่เฉลียวฉลาดของนางในการหลบหนีหลบหนีการที่จะต้องถูกคัดเลือกไปเป็นสนมของฮ่องเต้ในวังหลวง ทีนี้ค่ะ เมื่อสะใภ้สามนะคะ แห่งตระกูลซุนน่ะ ฉุยเฟิงเฉียวนะคะ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนางเนี่ย ก็คือ คือสะใภ้สามนะคะ ฉุยเฟิงเฉียวเนี่ย นางเชื่อว่าถึงแม้ว่าเหยาตี้จูลูกพี่ลูกน้องของนางจะมีบุคลิกที่ดื้อรั้นเนี่ย แต่ว่าเหยาตี้จูก็จะไม่มีวันที่จะแข่งขันแล้วก็เหยียบย่ำนางนะคะ ถ้าเกิดว่าแต่งเข้ามาในตระกูลซุนแล้ว เพราะฉะนั้นฐานะของนางซึ่งเป็นสะใภ้เล็กสุดตอนนี้สะใภ้สามนะคะ ก็ยังจะมั่นคงอยู่ค่ะ นางก็จึงพาเหยาตี้จูเนี่ยนะคะ เอาไปดู ไปดูตัวของซุนอี้โหลพระเอกค่ะ คุณชายสี่แห่งตระกูลซุนนะคะ ที่เขาก็ถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานแล้วเช่นกัน ทีนี้ค่ะด้วยความว่างนะคะ ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วเนี่ย เหยาตี้จูก็จึงตกลงไปที่ตระกูลซุนนะคะ และเมื่อนางต้องไปแบบเผชิญหน้า แล้วก็ได้รู้จักกับซุนอี้โหลพระเอกเนี่ย คุณชายสี่ตระกูลซุน เหยาตี้จูค่ะนางก็ตกหลุมรักนะคะ เกิดความตกหลุมรักพระเอก แต่ว่าความโชคร้ายของเหยาตี้จูก็คือพวกเราก็รู้ว่านางมาช้านะคะ <laughs> นางมาช้าไงพระเอกของพวกเรามีนางเอกอยู่แล้วค่ะ มีไป๋ลู่นะคะ มีหลินเส้าชุนอยู่แล้วเต็มหัวใจรักใครอีกไม่ได้แล้วนะคะ สิ่งที่ยิ่งทำให้ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้แบบเหยาตี้จูก็หลงรักซุนอี้โหลมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าซุนอี้โหลเขามีความอ่อนโยน คือการกระทำทุกอย่างของซุนอี้โหลพระเอกที่ ที่ทำกับนางเอกหลินเส้าชุนเนี่ย คือแบบขอใจเดียวจนหัวขาวไม่พรากจากกันนะคะ เป็นสิ่งที่ประทับใจเหยาตี้จูมากๆเลย เหยาตี้จูก็จึงอยากจะได้คนเนี้ย อยากจะได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ของตัวเองนะคะ ในช่วงตอนเนี้ยเหยาตี้จูนางก็ยังต้องการจะเอาชนะอยู่ค่ะ เพราะว่านางก็คือนางก็มีความแบบยังไงอะฉันก็ลูกลูกสาวตระกูลใหญ่นะ แล้วก็แพ้ใครไม่เป็นค่ะ ด้วยสถานะของนางก็เท่าเทียมกับตระกูลซุนนะคะ แล้วนางก็เกิดในแบบ เอ่อ พูดได้ว่ามีตระกูลที่สูงศักดิ์ แล้วตัวนางเองก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาด คนสนับสนุนนางเยอะมากค่ะ เอาจริงๆนะคะ ทีนี้เมื่อนางเอกของพวกเราค่ะหลินเส้าชุนเนี่ยมองมองแล้วก็พิจารณาถึงฐานะของตนเองนะคะนางก็ตัดสินใจตอนแรกนะนางก็ตัดสินใจที่จะผลักให้พระเอกอะค่ะชุนอี้โหลนะเอาไปไปหาเย้าตี้จูเถอะไปคู่กันนะคะเพราะว่าเป็นแบบกิ่งทองใบหยกแล้วก็คือบอก วิธีการผลักไปก็คือนางก็บอกให้พระเอกอะไปสอบเป็นข้าราชการให้ได้นะคะก็คือตอนแรกพระเอกเป็นเพย์บอยแล้วก็ดูเหมือนแบบชอบแบบเที่ยวเล่นนะคะไม่ได้เป็นคนร่ำเรียนอะไรแต่ทีนี้ค่ะพอนางเอกให้ทำนะคะ โอ้โหพระเอกทำค่ะซุนอี้โหลก็แบบเออ เอออ่านหนังสือขยันหมั่นเพียรมากเลยนะคะโดยโดยที่ทางนางเอกของพวกเราก็คิดว่าเออให้ให้ซุนอี้โหลคือปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ลืมนางไปเองนะคะตามประสาของแบบเพย์บอยลูกลูกบุตรชายของคนใหญ่คนโตก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแต่พระเอกเราดันเปลี่ยนไปทางด้านดีเลยนะคะคือเขาต้องการทำความปรารถนาทำตามความปรารถนาของผู้หญิงที่เขารักค่ะซุนอี้โหลนะคะขยันศึกษาอ่านหนังสือทุกคนในตระกูลซุนค่ะต่างก็ประหลาดใจไปตามๆกันเลยนะคะ ทีเนี้ยเย่าตี้จูค่ะนางก็เฝ้าสังเกตหลินเส้าชุนเช่นกันนะคะคือในความคิดของเย่าตี้จูเนี่ยนางเห็นว่าหลินเส้าชุนไม่ค่อยจะใส่ใจซุนอี้โหลอันนี้คือเป็นความคิดของเย่าตี้จูเองนะคะเพราะว่านางเอกเนี่ยหลินเส้าชุนมักจะแต่งตัวเป็นผู้ชายค่ะแล้วก็มักจะคบค้าสมาคมกับชายมากมายนะคะคือไม่มีใครรู้แผนของนางเอกไงว่าว่านางเอกก็ต้องการจะแบบแต่งเป็นชายเพื่อที่จะสอบรับตำแหน่งเป็นขุนนางนะคะก็คือไม่มีใครรู้นั่นแหละนี่ทำให้เย่าตี้จูก็เข้าใจผิดค่ะโอ้ยปลอมเป็นชายแล้วก็แบบไปคบค้าสมาคมกับผู้ชายมากมายเป็นการไม่สนใจความรู้สึกของซุนอี้โหลเลยนะคะก็ทำให้เย่าตี้จูในช่วงนี้ก็ยังตัดสินใจที่จะพยายามที่จะให้ได้ความรักของซุนอี้โหลมาให้ได้เพราะนางก็เชื่อว่านางจะดูแลซุนอี้โหลได้ดีกว่านางเอกนั่นเองแล้วก็อยากให้ซุนอี้โหลเนี่ยมาตกหลุมรักนางด้วยความเต็มใจค่ะก็ตัวละครตัวนี้นะคะเย่าตี้จูเนี่ยนางนางก็ดีในระดับหนึ่งนะคะคือนางมีศักดิ์ศรีของนางค่ะแล้วก็นางจะไม่ยอมนะคะที่จะแต่งงานกับใครก็ตามที่นางได้มาด้วยวิธีการหลอกลวงคือนางก็จะไม่ไปหลอกลวงใครมาเพื่อจะมาให้แต่งงานกับนางเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยต่อมาถึงแม้ว่าเย่าตี้จูนะคะนางจะรู้สึกเศร้าก็ตามที่คนที่นางรักก็คือพระเอกเนี่ยซุนอี้โหลได้แต่งงานกับผู้หญิงอื่นก็คือนางเอกของพวกเรานะคะ หลินเส้าชุนเนี่ยในที่สุดแล้วนางก็ยังคงอวยพรค่ะและนางก็เชื่อว่าเนี่ยสักวันหนึ่งนะคนรักของนางคนรักที่แท้จริงของนางก็จะมาจะปรากฏตัวขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่พลาดไปจากกับพระเอกแล้วเนี่ยต่อมาเหยาตี้จูก็ ก็มั่นหมายกับซุนค่ะแซ่ซุนเหมือนกันนะซุนซื่อหาวลูกชายคนที่สองค่ะของตระกูลซุนนะคะซึ่งเขาไปเป็นแม่ทัพอยู่ที่ชายแดนโน่นนะคะเพราะว่าสะใภ้รองเสียชีวิตลงนั่นเองนะคะปัญหาก็คือก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะนี่ปัญหาก็คือซุนซือหาวบุตรชายคนที่สองของตระกูลซุนนะคะบุตรชายของซุนซวินเนี่ยปฏิเสธที่จะที่จะกลับเข้ามาแต่งงานคือไม่มาจะทำงานอยู่ที่ชายแดนค่ะเป็นแม่ทัพอยู่ที่ชายแดนไม่มาและไม่มาแต่งงานซึ่งเขาก็อย่างที่บอกนะคะเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจค่ะก็ทำให้เหยาตี้จูโอ้โหโกรธมากเลยนะคะอารมณ์แบบโอ้ยอะไรกันนี่มามาแบบปฏิเสธแต่งงานกับฉันฉันเป็นใครนะคะอารมณ์นั้นเลยก็คือแล้วคนที่นางรักก็แต่งงานไปกับคนอื่นแล้วนะคะแล้วคนที่นางจะต้องแต่งงานด้วยเนี่ย เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวก็ยังไม่มาแต่งอีกค่ะโอ้โหเหยาตี้จูก็เลยโกรธมากนะคะนี่ด้วยความโกรธเนี่ยเหยาตี้จูก็จึงตัดสินใจไปที่ค่ายทหารค่ะเพื่อจะไปดูหน้าหน่อยสิ ใครเนี่ยซุนซือหาวนี่นะคะสักหน่อยว่ามันใหญ่เป็นเทพอะไรมาจากไหนไม่ยอมแบบแต่งงานกับนางค่ะแต่ว่าระหว่างการเดินทางไปเนี่ยแหละนะคะที่ค่ายทหารนี่แหละก็ทำให้เหยาตี้จูนะคะแล้วก็ซุนซือหาวตกหลุมรักกันนะคะแล้วในที่สุดนางก็คือมีคู่ค่ะ ก็เป็นอีกเหมือนกับเป็นคู่รองได้นะคู่นี้ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ